สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเปปทีน สี่พัน และเครื่องดื่มเปปทีน แปดพัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ใครๆก็กล่าวขวัญถึงนางร้าย เอ้ย นางเอกมากกี้ราศีจากละครเรื่องนางร้ายสายลับกันทั้งนั้น เพราะว่าสาวกี้เล่นได้น่ารักน่าหยิก จนแฟนๆละครต้องคอยติดตามว่าเธอจะมีภารกิจลับอะไรอีก และสายสืบของแหวนก็รายงานมาว่า ภารกิจล่าสุดของสาวกี้นั้นทำเอาเจ้าตัวต้องร้องกรี๊ดหลับตาปีกันเลยทีเดียวค่ะ <gasps> วิตาย
เรียกว่าเป็นฉากที่นางเอกมากกี้ราศีตื่นเต้นใจสั่นระรัวที่สุดในละครนางร้ายสายลับเลยล่ะค่ะ เมื่อต้องปีนนั่งร้านขึ้นไปบนกองลังสูงลิฟต์ในฉากตามสืบเรื่องของพ่อค้ายาเสพติดกับสารวัตรปีเตอร์ โดยต้องแอบดูเหล่าผู้ร้ายอยู่บนที่สูง แถมยังต้องเคลื่อนตัวตามคนข้างล่างที่เดินไปเดินมาอีกด้วย เท่านั้นยังไม่พอ เพราะที่เสียวแวบที่สุดก็อยู่ตรงที่ต้องเกาะพระเอกปีเตอร์โหนสลิงจากชั้นสูงสุด ลงมาพื้นข้างล่างด้วยกัน พร้อมแอคท่าสวยอีกต่างหาก ซึ่งกว่าจะได้ภาพเท่ถูกใจผู้กำกับโอคทาเทพ นางร้ายมากกี้ก็แทบเข่าอ่อนหมดแรงไปเลยล่ะค่ะ
มันแบบว่ามันต้องขึ้นไปอยู่ในที่สูงด้วยอาจจะเลย
ใช่
เลยต้องพึ่งพี่พี่เตอร์เยอะหน่อย
สูงมันสูงแล้วก็หย่อนตัวลงมาบางทีส่วนใหญ่นี่มันจะเริ่มจากพื้น่แล้วก็แล้วก็ดึงตัวขึ้นไป
ใช ดึงตัวขึ้นไปจะง่ายกว่า
มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งใช่
อันนี้เหมือนแบบเหมือนเหมือนอยู่สวนสนุกอะเหมือน <laughs> เหมือนเล่นรถไฟเหาะเบาๆแล้วก็รับรองว่ามัน
<laughs> ใช่แล้วก็ มันมากมันมากห้ามพลาดเด็ดขาด
ค่ะ นางร้ายสายลับค่ะ
ส่วนตอนนี้สาวๆแฟนคลับของคุณชายเล็กบอมธนินขยับเข้ามาใกล้ๆเลยค่ะ เพราะแหวนจะพาไปดูพระเอกบอมเขาโชว์ลีลาบู๊แอคชั่นให้สาวๆใจสั่นในละครเรื่องคิวบิก จะเท่ดุเยี่ยมขนาดไหนไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
ถึงจะปรับลุคมาเป็นพระเอกบู๊ในละครคิวบิกแต่หนุ่มบอมธนินก็ยังคงคอนเซปต์หรูหล่อขรึมกับการสวมสูทผูกไทเตะต่อยหลบหมัดมาเฟียคู่แข่งในเรื่องอย่างหนุ่มแบงค์ซึ่งฉากบู๊ครั้งแรกของพระเอกบอมนี้ผู้กำกับอาเมาชูชัยแห่งยูมาเข้มงวดทุกเม็ดเพื่อให้ภาพออกมาแข็งแรงสง่างามที่สุดหนุ่มบอมโดนจับมาออกหมัดตีลังกาอยู่หลายตลบขณะถ่ายทำกันในห้องแอร์ทั้งพระเอกทั้งคู่แข่งยังเหงื่อออกจนผมเปียกโชกโดยมีนางเอกมิ้นท์ชลิดาแสนสนอยู่ร่วมในเหตุการณ์นี้ตลอดตลอดเรียกว่าให้ลิ้มรสบู๊สบายๆเท่ๆกันก่อนต่อจากนี้หนุ่มบอมจะได้รู้จักบู๊จัดหนักแบบยูมาแน่นอนค่ะ
ตื่นเต้นเนอะ ครั้งแรกเลย
ตื่นเต้นเหรอ
ตื่นเต้น
ไม่ค่อยนะแบบรู้สึกเหมือนกับ
นั่นแหละ
มันเหมือนกับว่าลีลาเป็นแบบว่าแนวทางมวยจีนมากกว่าแบบไม่ใช่ของไทยไงมันจะมีการตีลังกานะแบบว่ามี
อืม แปลก
ลูกเล่นแบบว่าการตบอะไรอย่างนี้เมื่อกี้นี่พลาดเป้าตลอดเลยนะ
ๆอ๋อเตะเป้าใช่ไหม
อืมขอฝากแล้วกันนะครับสำหรับ คิวบูนะที่ได้เห็นกันวันนี้นะครับผมในเรื่องละครของคิวบิกนะครับผมจะเป็นเรื่องราวที่สนุกสนานแน่นอนเรื่องราวการเตะต่อยเนาะอาเมาก็ทำอย่างละเอียดสุดยอดแน่นอนรับรองว่าออกมาไม่ผิดหวัง
หวานซ่อนเปรี้ยวไม่พอรายการสตรอเบอรี่ชีสเค้กปี แปด เลยจัดอีกหนึ่งรสชาติสุดจี๊ดมาเอาใจแฟนๆรายการ กับซีรีส์สะท้อนวัยวาวุ่นที่ได้ทั้งสตรอเบอรี่ชีสเค้กรุ่นพี่และรุ่นล่าสุดมารวมตัวกัน โชว์พลังทางการแสดง ถ่ายทอดอารมณ์มุมมองและชีวิตในวัยเรียน เรียกว่าเป็นซีรีส์ที่จะเข้าถึงหัวอกวัยรุ่นได้ดีที่สุด อย่างซีรีส์ตอนแรกพร้อมจบรักไม่จบ ก็ได้น้องใหม่นิกนิโคและเอมี่ฟูกุคาวะ รุ่นพี่จุจุธามาศภูมิใจนำเสนอสุดๆเลยค่ะ
ค่ะวันนี้ก็มาถ่ายเอ่อเป็นซีรีส์เปิดตัวน้องใหม่ทั้ง แปด คน ซึ่งไม่ได้มีแค่ ตอนนี้ตอนเดียวมีทั้งหมด สี่ ตอนค่ะ แต่ว่าแต่ละตอนเนี่ยก็จะแบ่งน้องเป็นคู่ๆมาเล่นกับพี่รุ่นเก่าอย่างหนูนะคะ รุ่นหนึ่งค่ะ ซึ่ง เอ่อตอนนี้เนี่ยก็เป็นตอนของน้องเอมิกับน้องมิก ชื่อตอนว่าอะไรนะ
พอมจบรักไม่จบค่ะ
จะมีความหล่อเหลาเพิ่มเข้ามา เพราะว่ามีน้องผู้ชายหน้าตาดีอย่างนี้นะคะ <laughs> หน้าตาดีอย่างนี้เข้ามาด้วยก็ต้องคอยติดตามชมกันว่าเอ่อจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใด
อีกหนึ่งสาวที่เตรียมไปแข่งขันระดับโลกนาตาลีกัญญาพักมิสไทยแลนด์เวิลด์ประจำปีนี้ ล่าสุดก็กำลังเตรียมตัวอย่างเข้มข้นขึ้นทุกระดับแล้วค่ะ เพราะเหลือเวลาอีกแค่ สิบห้า วันก็ต้องเดินทางไปประกวดมิสเวิลด์แล้ว โดยงานนี้สาวนาตาลีก็เข้าคอร์สแบบ combo set ทั้งเรียนบุคลิกภาพเดินแบบละลายพฤติกรรม กับอีฟปติญญาทองศรีมิสไทยแลนด์เวิลด์รุ่นพี่ที่อาคารมาลีนนท์ก่อนจะออกเดินทางวันที่ สาม กันยายนนี้ ไปขึ้นรอบชิงที่ประเทศอินโดนีเซีย แฟนๆชาวไทยส่งกำลังใจไปให้เต็มที่ด้วยนะคะ
ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะได้เรียนอะไรที่ใหม่ๆที่นาตาลีไม่เคยได้ทำก็อย่างเช่นท่าเดินแล้วก็การทักคนอื่นเวลาเราเข้ามาในห้องหรือว่า ถ้าเราเข้ามาในห้องอาหารแล้วก็คนอื่นทุกคนเขากินข้าวกันแล้วแล้วเรามาสายเราต้องทำยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
เรื่องการเดินพี่ว่าผ่านนะเพราะว่าน้องค่อนข้างมั่นใจมั่นใจในการเดินใช่แล้วก็จะมีในเรื่องของการนั่งซึ่งอาจจะต้องคอยควบคุมกันนิดนึงส่วนเสื้อผ้าหน้าผมก็น่าจะพร้อมเนาะ
เป็นกำลังใจให้นาตาลีด้วยนะคะแล้วก็นาตาลีสัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดในการประกวด Miss World เชียร์กันใน Facebook ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
สตาร์ฟความหนุ่มอมตะกันมาทุกคนเลยค่ะ โดยสมาชิกวง The Palace ทั้งพี่จีสุนทร ต้นแม็กอินทอช จิ๊บวสุ สายชน พีระสันติอินโนเซนต์ จืด Forever และเต้ยอินคามาพบกับชาวสีสันบันเทิงถึงห้องข่าว เพื่อยืนยันความสนุกบนเวที The Palace Legend of Retro Concert โดยผู้จัดค่ายเวฟเอนเตอร์เทนเมนต์ค่ะ แถมงานนี้ฟิตจัดร้องเมดเล่เพลงเจงกิสข่านกับจิ๊บรอดอให้ฟังกันสดๆ รีบซื้อบัตรกันได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ เจอกันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ค่ะ
รุกไปที่ไหนใครอยากขวางรีบเปิดทางรับคุณพลเจง เจงเจงกิสข่าน
ใครจะเป็นนางเอกรอดอ เฝ้าแต่รอ รอทั้งเช้าทั้งเย็น แม้ไม่รอ รอดอใจเขานั้นดีเด่น หากได้เห็นไม่ผิดหวัง
อาจจะคิดถึงบทเพลงคิดถึงเรื่องราวคิดถึงบุคคล เราก็จะเอามารวมทุกอย่างไว้ด้วยกันและเราทุกคนจะสนุกสนานด้วยกัน
แขกรับเชิญนะครับสุดพิเศษครับคุณดำ Forever นะครับแล้วก็ยังมีแขกรับเชิญที่เป็นนักร้องร่วมสมัยนะครับที่จะนำส่งความสุขจากยุค แปดสิบ เนี่ยไปสู่แฟนเพลงรุ่นใหม่ด้วยก็คือคุณป๊อตโมเดิร์นด็อกนะครับก็จะมาสนุกกับพวกเรา
เฮ้ยค่ะตอนนี้ไปบู๊กระจายกันต่อกับนางเอกซาร่าและพระเอกอาร์ตพศุตม์ในละครกุหลาบไฟนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณชุดพิธีกรจาก พี ทู และเครื่องประดับจากเซฟานีชอแหวนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ